สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เปิ้ลตากล้องของเรานะครับ วันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปสนามพีระเซอร์กิตนะครับ
ใช่
วันนี้เนี่ยที่สนามพีระเซอร์กิตนะครับเขามี test ยางกันนะครับ เป็นยางของ Lenso นะครับ อันนี้จะเป็นยางเรเดียน
อ่าฮะ
นะครับ ยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นรุ่นอะไรหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่สนามกันอีกทีหนึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีคนดังมีกลุ่มค้าขับอะไรเงี้ยไปเพียบเลยพี่เอ็มธนูทองนะครับซันที่เราเคยไปถ่ายนะครับ
ใช่ ซันใช่
ชิดก็ไป วันนี้ไปกันหลายคันมากๆนะครับ
ใช่
ไปกันหลายกลุ่มอะนะครับ เพราะว่ายางตัวนี้เนี่ยเห็นบอกว่าใส่ในกระบะยีราฟก็ได้ หรือว่าจะใส่ในพวกรถเก๋งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ไป test กันมาหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือยาง Lenso RT ศูนย์ เจ็ด
ใช่
นะครับ เป็นยาง A T อันนี้เนี่ยเราซื้อมาในราคาที่ตอนนั้นเป็นราคาโปร ต้องจองก่อนล่วงหน้านะครับ
อืม
แล้วก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็เก็บไว้ที่บ้านสักพักแหละ ไม่มีเวลาเอาไปใส่ แล้วตอนนี้ไปใส่มาแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งในหลากหลายเส้นทางนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาสรุปให้ฟังว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะครับ จริงๆก็ต้องบอกก่อนว่าเราใช้มาหลากหลายเส้นทางเกือบจะครบทุกประเภทถนนแล้ว ขาดอยู่อย่างเดียวคือตั้งแต่ได้ยางมาเนี่ยฝนยังไม่ตกก็เลยยังไม่ได้วิ่งทางที่แบบเปียกฝนหรือว่าเป็นถนนที่แบบเปียกๆอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
นะครับ แต่ในส่วนของทางดำนะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนเรื่องของความนุ่มที่นุ่มขึ้นกว่ายางเดิมของเรา
อืม ใช่
นะครับ เพราะว่ายางตัวนี้เนี่ยด้วยความที่แก้มยางอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับยางเรเดียน ไม่ได้หนามากจนเกินไป แล้วก็ดอกยางเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่จนแบบว่าเป็นร่องใหญ่อะเออมันก็เลยทำให้มันเงียบขึ้น
อืม
แล้วก็ไอ้ความนุ่มของเขาก็คือนุ่มจากแก้มยางนั่นแหละ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในเรื่องของความนุ่มนวลในเรื่องของอ่าการเกาะถนนในถนนทางดำนะครับ ใช้ความเร็วก็ได้ปกติเลย
อืม
นะครับ ส่วนเสียงนะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของเส้นสายที่เขาทำมา มันทำให้เก็บเสียงได้พอสมควร
อืม
ยิ่งในตอนแรกที่พอใส่ยางไปทีแรกเนี่ยคือเงียบกริบเลยนะ ที่สำคัญเลยเราก็ไปลองลุยมาด้วย ทางทางที่รถเราเนี่ยเป็นรถขับสองนะ
ใช่ อ่าฮะ
อ่า เป็นรถขับสองแต่เราก็ไปลองลุยมานะครับ ก็การตะกุยหรือว่าการวิ่งในทางลูกรังทางทรายอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้ดี ถือว่าเกาะถนนแล้วก็สามารถที่จะตะกุย สามารถที่จะปีนป่ายได้นะครับ แต่ก็ต้องใช้แบบว่าพละกำลังนิดนึง เพราะรถเราเนี่ยเป็นรถขับสองใช่ไหม
อ่า
ก็ต้องบอกว่า ตะกุยอ่ะต้องปั่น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 หน่อยต้องแรงๆหน่อยนะครับ อาจจะแบบไม่ได้ไหลๆขึ้นได้เหมือนอย่างกับรถขับสี่ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็เห็นนะ แอบเห็นจากพี่ๆหลายๆคนที่เอาไปลองกันเนี่ย ในกลุ่มขับสี่ที่เอาไปเข้าป่าเลยอะนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าตัวยางตัวนี้ ปกติเลย เข้าป่าได้ปกติเลย
อืม
จะไปเจอน้ำจะไปลุยป่า ลุยเลนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าแบบเป็นเลนลึกๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีการติดแล้วก็ใช้วินใช้อะไรไปได้ปกติอะแหละนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในลักษณะของตัวยางตัวนี้ หน้าตาความสวยงามของเขานะครับ ทีแรกอ่ะอย่างที่เราเห็นเห็นว่าดอกมันอ่ะเหมือนจะเล็ก
อ่าฮะ
อ่า เหมือนจะแบบมัดก้ามไม่สวยเท่าไหร่อะไรอย่างงี้
ใช่
นะครับ แต่พอเราเอาไปใส่กับตัวล้อแล้วเนี่ย แล้วก็มาจัดทรงกับรถเรียบร้อยแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดา โอเคเลย คือแบบ ลงตัวนะครับ ถือว่าลงตัว ก็อย่างที่บอกว่าไซส์ยางก็มีตั้งแต่ขอบ สิบหก ขอบสิบเจ็ด
อ่าฮะ
ขอบ สิบแปดขอบ
สิบแปด
ยี่สิบ
ใช่
นะครับ ก็เข้าไปเลือกดูได้นะครับ ตอนนี้เริ่มโล่งแล้ว ตะกี้รถติดมากนะครับ เขานัดไว้ตอนประมาณบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ถึงไหนเลย <laughs> นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับใครนะครับ อยากที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตัวยาง Lenso นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เพจ Lenso Tires ได้
อ่าฮะ
นะครับ เขาก็จะมีทั้งยางตัวนี้ ยางตัว RT ศูนย์ เจ็ด นะครับ ที่เป็นยาง AT แล้วก็จะมีตัวยางที่เราจะไป test กันวันนี้นะครับ แล้วก็จะมียางอื่นๆอีกที่ Lenso ทำออกมาจำหน่ายนะครับ ต้องบอกเลยว่ายางตัวนี้เป็นโรงงานที่ผลิตในไทย แล้วก็ Lenso เนี่ยเป็นคนควบคุมคุณภาพเองด้วย
อืม
นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอตัวขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงสนามแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าที่สนามเนี่ย มีใครมาบ้าง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ยางเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วเขาทดสอบกันยังไง
อืม
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามครับ
ไปค่ะ
ไปครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ข้างๆยางที่วันนี้เรามา test ที่สนามพีระนะครับตะกี้เนี่ยเราแบบว่าฉุกละหุกมากเพราะเรามาถึงปุ๊บเขาก็ให้เรารีบเข้าไป test เลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าพอ test เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าแบบประสิทธิภาพของยางเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับเพราะยางตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการเกาะถนนก็ดีนะครับในเรื่องของถนนเปียกก็ดีแล้วก็เงียบด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าผมคิดว่าเขาอ่ะน่าจะมั่นใจมากๆนะครับเลยเชิญกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์มาเยอะมากนะครับเพื่อที่จะมา test วันนี้ แล้วก็วันนี้ครับเรามีตัวแทนของ Lenso นะครับที่จะมาคุยเรื่องของยางให้เราฟังด้วยสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพี่เอ็ม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าผมนิวนะครับ Lenso ครับอยู่ Lenso ครับ
นะครับหลายๆคนอ่ะถ้าเกิดว่าดูเพจ Lenso ติดตามเพจอยู่จะเคยเห็นนิวบ่อยๆอ่านี่จะเป็นมือไลฟ์สดนะครับตอนนี้เห็นว่ายางเนี่ยยางเป็นยางตัวใหม่อันนี้ชื่อรุ่นอะไร
ใช่นิวไลฟ์อยู่ รีวิวรถ Lenso Tires D-ONE ตัว นี้
Lenso Tires D-ONE นะครับซึ่งผมได้ลองมาแล้วลองแบบจัดเต็มเลยก็คือตัว
ใช่
RT ศูนย์ เจ็ด
อ่า
อ่าอันนั้นผมซื้อไปตอนที่มีโปรโมชั่น
เป็นไงพี่ อ๋อ ครับ
วันนั้นเอาไปบ่อดิน
เป็นไง
โคตรมันขนาดรถเราขับสองนะที่แรกเราคิดว่าด้วยความที่ร่องยางเนี่ยมันเล็กลง
อ่า
นึกว่าจะตะกุยไม่ไหวแต่ที่ไหนได้มันก็ตะกุยได้
อืม สกุยได้วันนั้นก็เคยเอาไปลองลุยป่ามันดู
อ่า ใช่ใช่
ได้
เออแล้วก็เห็นที่พี่ๆเขาแบบว่าเอาไปทดสอบกันหลายๆคนบางคนเนี่ยไปลุยเลนลุยอะไรเลย
ลุย
ก็ไหวอยู่
ไหววันนั้นไปลาดลีอ่ะโอ้โหไปลุยก็พี่เขาลุยกันหนักจริงๆลึก
อ่า ครับ เออนะก็อย่างที่บอกว่ายางของ Lenso เนี่ยคือผลิตในประเทศไทย
ครับ
นะครับตัวนี้ผลิตในประเทศไทยแล้วก็ Lenso เป็นคนควบคุมคุณภาพ
ใช่ก็คือตัวนี้ที่ออกมาใหม่ก็เป็นยางเกรดพรีเมียม
นะครับ อ๋ออันนี้คือแบบใช้ชื่อยางเกรดพรีเมียมเลยอ่า
ใช่เป็นยางซิ่งเกรดพรีเมียม
เราไปลองมาแล้วตะกี้เนี่ยพี่เอ็มธนูทองไปลองด้วยบอก
เออ
พี่มันไม่ใช่เราใส่เต็มไปเลย <laughs> เราก็เลยใส่เต็มแม่งเลยนะครับซึ่งแบบว่าออกตัวหรือว่าเข้าโค้งเข้าโค้งแรงมากเลยนะชุดแรงอ่ะ
เป็นไงพี่
มันเงียบ
แล้วช่วงล่างเดิม
ช่วงล่างเดิมๆรถที่เอามาลองนี่คือช่วงล่างเดิมๆอ่าคันนี้เป็นสองพันยี่สิบช่วงล่างเดิมนี่คือไซส์สองห้าห้า
เดิมหมดเลยเป็นรถ standard จากโรงงาน
ห้าสิบ
ห้าสิบครับ
สิบแปด
สิบแปด
ตอนนี้มีแต่ไซส์สิบแปด
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตจะมียี่สิบ
อืม ครับ
อืม
อ๋อนี่สำหรับใครที่แบบว่าออกเป็น MU-X ตัวใหม่สองพันยี่สิบใช้ขอบยี่สิบอยู่จะเปลี่ยนก็ได้เลยในอนาคตอืมนะครับนี่หน้าตายางก็จะเป็นแบบนี้
ใส่ได้เลย อืม อืม
เดี๋ยวเราไปดูด้านในไหมเห็นด้านในมีรถซิ่งใส่กันเยอะ
เพราะว่าวันนี้รถ แล้วรถสวยด้วยนะที่มาแต่ละคันเนี่ย
อ่า แต่ละคันแต่ละคันนะครับ นี่เดี๋ยวแอบดูตรงนี้ก่อนเห็นไหมลายยาง
นี่
ลายสวยมาก
ตัวนี้ treadwear อยู่สองร้อยสี่สิบ
นะครับ
พี เอ็ม
สองร้อยสี่สิบอืมนะครับคันนี้เหมือนเราเคยถ่ายแต่ตอนนั้นยังไม่เป็น step นี้
อ่าตอนนั้นเป็นโบเดี่ยวอยู่
ใช่ไหมนี่คันนี้ก็เป็นสไตล์ยีราฟแคระนะครับใช้สองห้าห้า
อ่า
ห้าสิบเหมือนกัน
สิบแปด
นะครับนี่หน้ายางคือแบบสวยแล้วมันดูกลมดูอิ่มนะ
กลมแก้มเขากลมตัวนี้
อืม แล้วผมชอบตรงที่ว่าเขาเป็นแบบยางพรีเมียม
โอ้โห อืมเกรดพรีเมียมผลิตในไทย
ใช่ไหม เออ เออนะครับเพราะว่าอย่างยางตัว RT07 เนี่ยเท่าที่เราลองมาเราก็แบบรู้สึกแล้วว่าโครงสร้างของยางค่อนข้างที่จะปลอดภัย
ใช่ครับ
แต่มีความนุ่มนวลปกติเนี่ยเราจะเห็นว่ายางที่แบบว่าโครงสร้างที่แบบแข็งๆเนี่ย
อ่า
มันจะแข็งแรงอยู่แล้วอันนี้เราไม่ต้องกลัวแต่นี้คือโครงสร้างเขาเนี่ยถ้าจับไปนิ่ม
นิ่ม
แต่เราสามารถที่จะลงหลุมเจอกระแทกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยคือแบบอยู่หมดเลย
เปียกเปิกตัวนี้ได้หมด
อ่า
ถนนเปียกเมื่อกี้พี่เอ็มลอง test ยัง
ตะกี้ test แล้วถนนเปียกตอนเบรกหืม
อยู่เลยใช่ไหมทีเดียว
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาถ้าสนามเขายังให้ใช้ได้กะว่าจะเอา
อ่า
RT07 อะ ลงไป test บ้าง
เฮ้ย
เออ test ทางเนี่ยนะเออนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคัน
<laughs> ตัวนี้เป็น
นะครับ ไซส์เดียวกันป่ะอันนี้สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์เดียวที่เราใส่ใน
สองหกห้าหกสิบ อืม
Ford
ฟอร์ดครับตัวนี้มันถ้าเอามาใส่ในวีโก้มันจะดูเต็มเต็มรีโวรีโว
นะครับ เออ อันนี้ด้วยอันนี้ล้อน่าจะกว้างสิบนิ้วครึ่ง
ใช่
นะครับล้อใส่ได้ตั้งแต่กว้างแปดกว้างเก้ากว้างสิบ
เก้ากว้างสิบ
สิบครึ่งอันนี้คือสิบครึ่งก็จะตึงๆแบบนี้นะครับแต่ใส่ได้สวยงาม
เงี้ย
เฮ้ยคนไทยมีโอกาสได้ใช้ยางพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้
แล้วเป็นของคนไทยกันเองด้วย
อ่านะครับแล้วก็อย่าง Lenso อ่ะเอาจริงนะ ถ้าใครติดตามผมจะเห็นอยู่รถผมเนี่ยก็จะใช้ Lenso ตลอดล้อแม็กใช่ไหมอย่างยางเนี่ยโอเคทีแรกยางเราก็ไปใช้ตัวที่แบบดังๆทีแรกแต่ราคาโคตรโหดแล้วเราก็ไม่กล้าใช้ยางถูกๆเพราะว่าเรากลัวแต่ทีนี้พอ
อ่า ยังอีก อ่า อันนี้ อ่า
Lenso ทำออกมาอย่างตัว RT07 เนี่ยเราก็เคยทำงาน Lenso มาก่อนอันนี้ผมเคยทำงานเนี่ยเราได้เห็นว่าเบื้องหลังของ
อ่า
Lenso ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยเขาใส่ใจแล้วยิ่งอันเนี้ยผลิตในประเทศไทยด้วย
กว่าจะได้ออกมาแต่ละรุ่นคุณภาพทั้งนั้น
ใช่แล้วก็อย่างวันนี้เขามาเนี่ยเขาทดสอบกันแบบเขาเรียกว่า real time
โหด
real ๆไม่มีการตัดต่อถ้าวันนี้เนี่ยมันมีรถแถรถหลุดหรือว่ายางแตกในสนามเนี่ย
เห็น
ทุกคนจะเห็นหมด
สดๆเลยเพราะว่ามีมีไลฟ์สดไปด้วย
ใช่ไหม อ่าพี่เอกโซทักก็มาไลฟ์สดกันนะครับก็ทำให้เรามั่นใจเรื่องของประสิทธิภาพของตัวยาง
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับเฮ้ยอันนี้มีแก้มเตี้ยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาอันนี้สองห้าห้าห้าสิบ
ตัวนี้เป็นสองห้าห้าเดี๋ยวจะมีแก้มเตี้ยอีกพีเอ็ม
มีเตี้ยกว่านี้อีก
มีมีสองสี่ห้า
ก็คือเป็นยางบาง
เป็นยางบางสเปคแบบโหลดเตี้ยเลยอ่ะ
อ๋อ นะครับเอออันนี้ก็คือสุดยอดมากนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบมีโอกาสได้ไป
อืม
test ยางตัวนี้แบบเต็มๆเดี๋ยวจะเอามา test ให้เพื่อนๆชมอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
อ่าเป็นไง ประมาณ สามพันห้าร้อย ราคายืนพื้นของเขาอยู่แล้ว
ก็คือสองห้าห้า ห้าสิบ สองห้าห้า ห้าห้า
ราคาก็จะห่างกันประมาณ
ใกล้ๆกันถือว่าถูกมาก สามพันห้าร้อย สี่เส้นก็หมื่นต้นๆนะครับก็สามารถจับต้องได้อุ้ยโคตรถูก
หมื่นต้นๆ แพงไหม
สามพันห้าพูดไปเนี่ยใกล้ๆกับยางจีนแบบที่เราเห็นกันตามท้องตลาด
อ่า
นะแต่ผมเคยลองยางจีนในบางในบางยี่ห้อนะต้องบอกก่อนว่าในบางยี่ห้อเนี่ยคือแป๊บเดียวหมด
อ่า
โครงสร้างไม่ดีบางทีระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้รับประกันในเรื่องของบาดบวมแตกตามครับ
ครับ
ก็มีอะไรก็เข้าติดต่อ dealer ร้านที่ซื้อได้เลย
อ่า
แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเคลมกับบริษัท
นะครับ
อ่า
เอออันนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่า warranty ก็ดีคุณภาพยาง test แล้วผมไม่ได้รับยางซีซัว
อ่าจริง
<laughs> ผมไม่ได้ test ยางซีซัวนะครับ
ยางเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่า
ใช่
มันเป็นส่วนที่สัมผัสหน้าถนนเต็มๆ
ถูกต้อง
อืม
คือรถทั้งคันเนี่ยตรงยางเนี่ยสำคัญเกือบจะที่สุดของตัวรถเลย
จริง
ผมอยากจะที่จะแบบว่าถ้าเกิดเพื่อนๆน่ะอยากที่จะใช้ยางอยากให้เลือกยางที่คุณภาพดีแล้วอย่างเงี้ยคือในราคาถ้าเกิดใครบอกว่างบน้อยเจออันนี้เข้าไปพรีเมียมด้วย
อืม อ่า
นะครับ
จับต้องได้
เออใช่อย่างตัว RT ศูนย์เจ็ด อ่ะถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆอ่ะเราไม่เอามาใส่แล้วก็มีคนเข้ามาสอบถามผมตั้งแต่วันที่ผมอ่ะรีวิวแบบยังไม่เอามาใส่นะ
อ่า
วันที่ซื้อยางมาแล้วมาเก็บไว้ที่บ้านอ่ะคนสอบถามพี่อยากรู้ยังเลยว่า feeling เป็นไงผมไม่บอกเลยนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เราไม่ได้บอกนะครับ
อ่า เราก็ไม่กล้าพูดใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่คือเราจะต้องแบบใช้จริงๆตอนนี้คือพอใส่ไปเสร็จปุ๊บวิ่งไปสักอาทิตย์นึงผมก็ยังไม่ได้บอก
อ่า
ตอนนี้เนี่ยใช้แล้วก็วิ่งไปสักประมาณเกือบเกือบเดือนแล้วแล้วก็ลองโหเป็นพันแล้วแหละใช้เยอะใช้เยอะเพราะว่าตั้งใจที่จะใช้เพื่อที่จะทดสอบ
กี่กิโลแล้ว ตอนนั้น เป็นไง อ่า
แล้วอย่างที่บอกว่าเราอ่ะก็เลือกถนนแบบหลากหลายเส้นทาง
อ่า
เออเพื่อที่แบบมันจะได้ตอบโจทย์ทั้งหมดเราจะได้บอกเพื่อนๆท่านผู้ชมอ่ะให้ฟังได้จริงๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ่า มีเป็นลุยอะไรอย่างงี้ไหม
นะครับ มุยเละเทะ <laughs> โอเคนะครับก็วันนี้ก็อย่างที่บอกเลยว่าเราได้มาลองอีกตัวแล้วเราได้เห็นแล้วว่าทั้ง
อ่า อ่า
RT ศูนย์เจ็ด นะครับทั้งตัว D-ONE ไม่ธรรมดาจริงๆถ้าใครสนใจอยากจะตาม Lenso นะครับ
ก็ ในเพจ Lenso Wheel
อ่า
แล้วก็ Lenso and Raiden Tires ครับ
อ่านะครับก็จะมี Lenso Wheel คือส่วนใหญ่จะเน้นหนักล้อแม็กยางก็คือเป็น Lenso and Raiden Tires
ครับผม
นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอบคุณนิวมาก
ครับผมขอบคุณพี่เอ็มเช่นกันครับ
นะครับ ครับผมก็ถ้าใครสนใจที่จะติดตามนิวนะนิวอ่ะจะคอยไปไลฟ์สดรถซิ่งรถแต่งไม่ว่าจะเป็นออฟโรดรถเตี้ยอย่างนี้นะครับก็เข้าไปติดตามได้ในเพจของ
อืม
Lenso ด้วย
เพจ Lenso ด้วยครับ
นะครับยังไงก็ถ้าใครดู Lenso ก็ฝากติดตามในเพจของผมด้วย
ขอบคุณพระคุณครับ
โอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมสองคนลากันไปก่อนครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ